สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์นะครับ วันที่ 2 ของการเดินทางมาสิงคโปร์วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยววัดพระเขี้ยวแก้วกันนะครับ ไปดูกันนะครับว่าด้านในจะสวยอย่างไรไปครับ นี่เราเข้ามาถึงด้านในแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่สำหรับไหว้พระนะครับ ทางวัดก็จะมีนะครับธูปนะครับสำหรับให้เรา ไหว้พระครับ เสร็จแล้วทุกคนก็สามารถเข้ามานั่งไหว้พระขอพรได้ตรงนี้ได้เลยนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ นอกจากตรงนี้แล้วนะครับ บริเวณด้านข้างนะครับ ที่เป็นกำแพง ตรงนี้นะฮะ ก็จะเป็นพระหมดเลย เห็นไหมครับ ยาวไปจนถึงนู่นเลยนะฮะ เราจะสังเกตว่าแต่ละ องค์นั้น กิริยา ท่าทางก็แตกต่างกันไปนะครับ สำหรับจุดตรงนี้นะครับก็ไว้สำหรับ พระนะครับ แล้วก็ประชาชน เข้ามานั่งสวดมนต์ได้นะครับ มีหนังสือบทสวดมนต์วางอยู่ด้วยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราสามารถเดินทะลุกันได้นะครับ จากด้านหน้าออกมาถึงด้านหลังฝั่งหนึ่งนะครับ มีน้องๆมาทัศนศึกษานะครับ มาดูงานด้วย มาเรียนรู้นะครับ และโต๊ะก็จะมีหมายเลขนะครับ มีหมายเลข แล้วก็มีเป็น ภาษาจีนนะฮะซึ่งเราก็ อ่านไม่ออกนะฮะ แล้วก็มีระฆังใบใหญ่นะครับ สวยงาม ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นที่2แล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันชั้น2มี อะไรให้เราได้ ดูบ้างครับ ไปกันสำหรับชั้น2นะฮะก็จะมี พระนะครับมันเดินอยู่ชั้นบนนะครับ มีเยอะแยะมากมายแล้วก็มีของที่เป็นของเก่าด้วยนะฮะ